สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับคุณแม่นะคะ เกี่ยวกับข้อสงสัยที่ว่าปัจจุบันตั้งครรภ์ได้ หก สัปดาห์ หก สัปดาห์นะคะ พบว่ามีเลือดออกทางช่องคลอด จะเป็นอันตรายไหม หรือควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณแม่เพิ่งรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์นะคะ แต่จู่ๆก็มีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ โดยเฉพาะในช่วงอายุครรภ์ประมาณ หก สัปดาห์นะคะ หลายคนน่าจะกังวลใจนะคะว่าเลือดออกดังกล่าวส่งผลกระทบต่อคุณแม่หรือลูกน้อยในครรภ์หรือไม่นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับคุณแม่นะคะ ถึงรายละเอียดที่ว่าเลือดที่ออกทางช่องคลอดในช่วงที่อายุครรภ์น้อยๆ หรือประมาณไตรมาสที่หนึ่ง หรือไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์นะคะ แบบไหนอันตราย แบบไหนสามารถสังเกตตัวเองได้ หรือว่ามีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับคุณแม่เกี่ยวกับข้อข้องใจเรื่องนี้กันค่ะ ค่ะ ก็จากที่เกริ่นกับคุณแม่ไปตอนแรกแล้วนะคะว่าถ้าหากว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วพบว่ามีเลือดออกทางช่องคลอดในช่วงอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์นะคะ ถือว่าเป็นอันตรายมากน้อยเพียงใด แล้วมีสาเหตุมาจากอะไรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกกับคุณแม่ก่อนนะคะว่าถ้าหากมีเลือดออกในช่วงอายุครรภ์ดังกล่าวนะคะ มาจากการที่ตัวอ่อนนะคะ มีการฝังตัวในโพรงมดลูกนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนของคุณแม่ในระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ดังนั้นสาเหตุของเลือดออกทางช่องคลอด ไม่ได้หมายความว่าคุณแม่จะมีภาวะแท้งบุตรเกิดขึ้นเสมอไปนะคะ ก่อนอื่นจะพาคุณแม่ไปรู้จักกับสาเหตุที่ส่งผลทำให้มีเลือดออกทางช่องคลอดที่พบได้บ่อยกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้นะคะ โดยที่ไม่ได้เป็นอันตราย หรือที่คุณแม่หลายๆท่านเคยได้ยินคำว่าเลือดล้างหน้าเด็กนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเลือดที่ออกแบบเล็กน้อยนะคะ สีของเลือดจะพบว่าเป็นสีชมพูจางๆ หรือว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งคุณแม่ท่านที่มีอาการดังกล่าว ก็จะไม่มีอาการปวดหน่วงท้องน้อยนะคะ หรือไม่มีอาการปวดท้องเกิดขึ้นเลย ซึ่งถือว่าไม่ได้เป็นอันตรายใดๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะแนะนำให้คุณแม่ นอนพักนะคะให้ได้มากที่สุด แล้วลองใส่ผ้าอนามัยดูค่ะว่าเลือดสีชมพูจางๆ หรือเลือดสีน้ำตาลนั้นหายไปหรือไม่ ถ้าไม่ได้มีอาการเพิ่มขึ้น หรือไม่ได้ปวดหน่วงท้องน้อยร่วมด้วย คุณแม่ก็สามารถสังเกตอาการต่อได้ค่ะ สำหรับสาเหตุที่สองนะคะที่ทำให้มีเลือดออกได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะ เป็นช่วงที่ทารกนะคะกำลังฝังตัวในโพรงมดลูกของคุณแม่ จึงเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนต่างๆ ในระหว่างตั้งครรภ์เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ จึงนำมาสู่เรื่องของการมีเลือดออกได้นะคะ ถ้าหากว่าการมีเลือดออกดังกล่าวเพียงเล็กน้อย แนะนำว่าให้คุณแม่นะคะ งดกิจกรรมที่ทำต่อเนื่องเป็นเวลานาน หมายความว่าอย่างไรนั่นหรอคะ อย่างเช่น ถ้าคุณแม่ต้องยืนต่อเนื่องกัน สอง ชั่วโมง หรือเดินต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน หรือนั่งเป็นเวลานาน แนะนำว่าในระหว่างที่ทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ ให้หาเวลาพัก อย่างเช่นอาจจะนั่งต่อเนื่องกัน สอง ชั่วโมง ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ชั่วโมง แล้วพักสัก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ร่างกายมีการผ่อนคลาย คุณแม่ลองคิดดูนะคะ ตอนที่เราทำงานโดยที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ เราก็สามารถนั่งอย่างต่อเนื่องได้ แล้วเมื่อกลับไปบ้าน คุณแม่จะรู้สึกล้าหรืออ่อนเพลียตามร่างกายเป็นอย่างมาก อาจจะปวดไหล่ปวดขา แต่ณปัจจุบันคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่ร่างกายไม่ได้เพียงแค่ล้าเท่านั้น แต่การที่นั่งนานๆดังกล่าว ก็จะไปมีผลกระทบ ทำให้เกิดอาการเรื่องของมดลูกหดรัดตัว หรือเกิดอาการปวดหน่วงท้องน้อย และเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดออกได้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของการงดการมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ เพราะว่าในระยะ สิบสอง สัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทารกในครรภ์อยู่ในช่วงที่สำคัญมาก นั่นคือการฝังตัวนั่นเองค่ะ สำหรับสาเหตุที่สามนะคะ นั่นก็คือภาวะแท้งคุกคามค่ะ อันนี้นะคะ คุณแม่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษมากขึ้นนะคะ เริ่มด้วยการสังเกตอาการก่อน คุณแม่หลายๆท่านจะพบเลือดที่ออกทางช่องคลอดเป็นสีแดงสดนะคะ ปริมาณที่ออกนะคะ ก็จะพบว่าออกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือมีลิ่มเลือดร่วมด้วยนะคะ และบางท่านก็จะมีอาการปวดหน่วงท้องน้อย อาจจะปวดเท่าเดิม หรือปวดเพิ่มมากขึ้นถามว่าถ้าเจอแบบนี้ทำอย่างไรดีค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณแม่ใส่ผ้าอนามัยไว้นะคะ แล้วสังเกตอาการ ถ้าพบว่าเลือดยังออกเพิ่มขึ้นนะคะ ชุ่มผ้าอนามัยหรือออกมากเกินกว่าเดิมในครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง หรือสีเลือดยังเป็นสีแดงสด หรือมีอาการปวดหน่วงท้องน้อยเพิ่มขึ้นด้วย เพิ่มขึ้นด้วย ให้พบคุณหมอที่อยู่ใกล้บ้าน หรือว่าพบแพทย์ที่คุณแม่ฝากครรภ์ได้เลยค่ะ สำหรับสาเหตุสุดท้ายนะคะที่พบได้ค่อนข้างบ่อยเช่นเดียวกันนั่นก็คือภาวะตั้งครรภ์นอกมดลูกนั่นเองค่ะซึ่งภาวะดังกล่าวนี้นะคะนอกจากมีเลือดออกแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่จะบ่งชี้ถึงอาการที่สำคัญของคุณแม่ได้เลยนั่นก็คือว่าคุณแม่จะมีอาการปวดด้านใดด้านหนึ่งของท้องของคุณแม่อาจจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาปวดมากนะคะจนไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมหรืออิริยาบถใดๆได้เลยนะคะจะเห็นว่าการมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะก็มีได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลือดล้างหน้าเด็กนะคะซึ่งอันนี้ไม่ได้อันตรายคุณแม่นอนพักแล้วถ้าอาการหายไปก็อยู่บ้านได้นะคะสาเหตุที่สองการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่ะสาเหตุที่สามนะคะนั่นก็คือ เรื่องของ ภาวะแท้งคุกคามอันนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของภาวะท้องท้องนอกมดลูกซึ่งในเรื่องของภาวะแท้งคุกคามกับท้องนอกมดลูกแนะนำคุณแม่เลยนะคะถ้ามีอาการเพิ่มมากขึ้นปวดมากขึ้นนะคะให้เดินทางไปพบแพทย์ได้ทันทีเลยค่ะ เมื่อคุณแม่ทราบถึงสาเหตุของการมีเลือดออกทางช่องคลอดกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อค่ะว่าการมีเลือดออกทางช่องคลอดแบบไหนนะคะควรเฝ้าระวังและแบบไหนควรเดินทางไปโรงพยาบาลค่ะ อาการที่อาจจะสังเกตอาการต่อได้หรือเป็นการเฝ้าระวังนะคะอันดับแรกเลยค่ะให้คุณแม่ดูสีของเลือดนะคะถ้าพบว่าสีของเลือดที่ออกทางช่องคลอดเป็นเพียงสีชมพูจางๆนะคะหรือว่าเป็นสีน้ำตาลอันนี้สามารถที่จะสังเกตอาการต่อได้สองนะคะนั่นคือปริมาณค่ะถ้าปริมาณของเลือดที่ออกทางช่องคลอดเป็นเพียงแค่ซับติดกระดาษทิชชู่ใส่กางเกงชั้นในแล้วพบว่าเปื้อนแค่เป้ากางเกงชั้นในหรือสวมใส่ผ้าอนามัยไว้แล้วพบว่าเปื้อนแค่บริเวณหน้าผ้าอนามัยโดยไม่มีการซึมลงไปบนแผ่นผ้าอนามัยหรือขยายวงกว้างขึ้นอันนี้ก็สามารถสังเกตอาการได้สามนั่นคืออาการปวดหน่วงท้องน้อยหรืออาการปวดบริเวณด้านใดด้านหนึ่งของท้องคุณแม่ถ้าไม่มีอาการปวดร่วมด้วยเลยอันนี้ก็สามารถสังเกตอาการต่อได้ค่ะเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังนะคะก็จะมีด้วยกัน อยู่สามลักษณะคือหนึ่งต้องดูสีค่ะถ้าสีเป็นเพียงแค่สีชมพูจางๆหรือสีน้ำตาลสองปริมาณถ้าปริมาณนั้นไม่ได้ออกเพิ่มขึ้นแล้วเป็นเพียงแค่เปื้อนผ้าอนามัยเปื้อนเป้ากางเกงชั้นในหรือซับติดกระดาษทิชชู่และสามไม่มีอาการปวดหน่วงท้องน้อยไม่มีอาการปวดมากด้านใดด้านหนึ่งของท้องคุณแม่อันนี้สามารถเฝ้าระวังต่อได้แล้วถ้าถามว่าถ้าเฝ้าระวังต้องทำอย่างไรนะคะแนะนำค่ะให้คุณแม่นอนพักนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการยืนเดินหรือนั่งนานๆแล้วก็งดการยกของหนักรวมทั้งอีกหนึ่งสิ่งงดการมีเพศสัมพันธ์ก่อนค่ะ แล้วแบบไหนล่ะคะ ที่คุณแม่ควรจะเดินทางไปโรงพยาบาลค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง สีของเลือดค่ะ ถ้าคุณแม่พบว่าสีของเลือดมีลักษณะเป็นสีแดงสดนะคะ แล้วก็ไหลอย่างต่อเนื่อง ใส่ผ้าอนามัยไว้แล้วพบว่าปริมาณ สอง ก็คือปริมาณค่ะ ถ้าปริมาณนั้นชุ่มผ้าอนามัยในครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง หรือมีลิ่มเลือดร่วมด้วย สาม ค่ะ อาการปวดหน่วงท้องน้อย ปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือว่ามีอาการปวดข้างใดข้างหนึ่งบ้าง อันนี้แนะนำคุณแม่เลยค่ะ ว่าคุณแม่ต้องเดินทางไปพบแพทย์ใกล้บ้าน หรือว่าเดินทางไปโรงพยาบาล เพื่อไปพบแพทย์ที่คุณแม่ฝากครรภ์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการแนะนำคุณแม่เกี่ยวกับการดูแลตนเองนะคะ ในกรณีที่มีเลือดออกทางช่องคลอด แล้วไม่มีอาการใดๆเพิ่มมากขึ้น จนต้องเดินทางไปโรงพยาบาล หรือแม้แต่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล เมื่อกลับมาบ้านแล้วจะสังเกตตัวเองหรือจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็คือว่าคุณแม่จะต้องเน้นการพักผ่อนนะคะ งดกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมากๆในช่วงอายุครรภ์ไตรมาสที่หนึ่งหรือ สิบสอง สัปดาห์แรก ไม่ว่าจะเป็นการยืน การเดิน หรือว่าการนั่งนานๆ การงดมีเพศสัมพันธ์ หรือว่างดการยกของหนักนั่นเองค่ะ อันดับที่สองนะคะ ก็คือว่าอย่างที่เกริ่นไปแล้วว่างดมีเพศสัมพันธ์ชั่วคราวนะคะ เพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์จะกระตุ้นให้มดลูกมีการบีบตัวค่ะ และสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือเลือดที่ออกทางช่องคลอดค่ะ สามนะคะ นั่นก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ช่วงแรกคุณแม่อาจจะมีปัญหาเรื่องของคลื่นไส้อาเจียน ทานได้น้อยนะคะ แต่ก็แนะนำว่าทานเท่าที่ทานได้ แต่เน้นอาหารที่มีประโยชน์ ผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะ งดอาหารหมักดองของหวานนะคะ หรือว่ายาสมุนไพรต่างๆค่ะ สี่นะคะ นั่นก็คือการจดบันทึกอาการค่ะ ถ้าหากว่าคุณแม่พบว่ามีอาการผิดปกติเกิดขึ้น ให้จดบันทึกอาการนะคะ ถ้าอาการนั้นหายไปให้จดบันทึกไว้ว่าหายไปเมื่อไหร่ เพื่อไปแจ้งกับคุณหมอที่ฝากครรภ์หรือขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ หรือในกรณีที่ต้องไปพบแพทย์การจดบันทึกอาการ ก็จะเป็นการบอกกับคุณหมอหรือคุณพยาบาลได้อย่างแม่นยำค่ะ ว่าคุณแม่เริ่มมีอาการตอนกี่โมงนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือการที่คุณแม่เดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้ว ก็อาจจะมีเรื่องของการตรวจเพื่อที่จะประเมินว่าทารกยังฝังตัวอยู่ในโพรงมดลูกหรือไม่นะคะ หรือว่ายังมีปริมาณเลือดที่ออกเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะมีการฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตนเองก็จะประกอบด้วยห้าข้อที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือหนึ่งคุณแม่ต้องพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ สอง งดการมีเพศสัมพันธ์นะคะ สาม เรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ สี่ จดบันทึกอาการนะคะ แล้วก็ ห้า ในกรณีที่คุณแม่เดินทางไปโรงพยาบาล ก็จะได้รับการประเมินอาจจะเป็นการตรวจภายในหรือการตรวจอัลตราซาวด์นะคะ เพื่อที่จะดูว่าสุขภาพทารกในครรภ์และสุขภาพของคุณแม่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือไม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ กับข้อสงสัยแรกว่าอายุครรภ์ หก สัปดาห์ อาจเกิดขึ้นได้จากหลายกรณีหรือว่าหลายสาเหตุนะคะ บางสาเหตุก็ไม่ได้เป็นอันตรายใดๆนะคะ แต่ว่าบางสาเหตุนะคะก็เป็นอันตรายจนต้องรีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะคุณแม่สิ่งสำคัญถ้าคุณแม่พบว่ามีภาวะเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ ก็คือการสังเกตอาการตนเองค่ะ แล้วก็เรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ไม่ลังเลนะคะ ว่าถ้ามีอาการผิดปกติเพิ่มมากขึ้น แนะนำให้พบแพทย์นะคะ สุขภาพของคุณแม่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการที่จะมีสุขภาพที่ดีของลูกในครรภ์ของเราค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ ฝากคุณแม่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ในช่อง YouTube รวมทั้งแชร์ข้อมูลดีๆนี้นะคะ ให้กับเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวของคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันในคลิปถัดไปทางช่อง YouTube กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ สวัสดีค่ะ